เหมียวท้องแต่เธอกับผู้ชายคนนั้นก็แยกทางกันแล้ว ในเมื่อเขาคิดจะไปเธอก็ปล่อยให้เขาไป เธอไม่คิดจะบอกเขาด้วยซ้ำว่าเธอท้อง เพียงแต่เก็บความทุกข์ความเศร้าเอาไว้เผยให้คนอื่นเห็นแค่ความเด็ดเดี่ยวของเธอเท่านั้น เหมียวสัญญากับตนเองว่าจะรักลูกและดูแลเด็กน้อยให้ดีที่สุด ยังดีที่หมิวน้องสาวของเธอคอยช่วยดูแลอีกแรง ทั้งสองเคยอยู่ห่างๆกันแต่ก็ติดต่อกันมากขึ้นเพราะการที่เหมียวท้องนี่เอง ดูเหมือนเด็กน้อยจะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง บางครั้งน้องสาวก็มานอนด้วยเหมือนจะรู้ใจกลัวพี่จะเหงาและคิดมาก แม้จะรู้ว่าพี่สาวของเธอนั้นเป็นสาวแกร่งมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เหมียวอายุ30เศษแต่ก็ยังสวยสะพรั่งและดูอ่อนกว่าวัย แถมยังมีอาชีพที่ทำรายได้เลี้ยงดูตนเองและลูกไม่ลำบาก วันนี้เหมียวมารับเหมียวที่คอนโดเพื่อที่จะพาไปหาหมอตรวจครรภ์ตามกำหนด ทำให้ทั้งสองมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันมากขึ้นหมิวยังถามพี่สาวว่าอายบ้างไหมที่ต้องเปิดน้องสาวให้หมอหล่อๆดู นานแล้วที่ทั้งสองไม่ได้หยอกล้อกันเหมือนสมัยก่อน ซึ่งหมิวก็ดูจะห่วงหลานมากเสียด้วยทำให้เหมียวรู้สึกอบอุ่นใจที่มีน้องแบบนี้ ระหว่างตรวจครรภ์ในครั้งนี้คุณหมอโยก็ถามอาการว่ามีอะไรพิเศษบ้างไหม แต่เหมียวก็บอกว่าไม่มีอะไรและเฝ้ารออยู่ว่าเมื่อไหร่ลูกจะดิ้น คุณหมอแนะนำว่าช่วงนี้อยากให้ค่อยๆออกกำลังกายเบาๆจะได้ไม่เครียดและแข็งแรงขึ้น และยังถามอีกด้วยว่าได้อ่านหนังสือคุณแม่มือใหม่หรือพวก single mom ที่เขาแนะนำบ้างไหม แต่เธอก็ตอบอย่างติดตลกว่าอ่านได้หลายเล่มแล้วอ่านจนน่าจะมีลูกได้อีกสักโหล ระหว่างนั่งรถกลับบ้านหมิวก็เปิดคลิปดูดวงใน YouTube ฟัง เหมียวยังแซวอีกว่าเชื่อเรื่องพวกแบบนี้ด้วยหรือ แต่น้องสาวก็บอกว่าบางทีมันก็ตรงนะ มันอยู่ที่เราจะตีความด้วย แต่ถ้าฟังแล้วรู้ปัญหาก่อนก็จะได้ระวังและแก้ไขได้ถูกหมิวเลยลองเปิดดวงของเหมียวให้ฟัง ว่าคนที่เกิดราศีเมษในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งคำพยากรณ์ก็บอกเอาไว้ว่า ดวงของคนที่เกิดราศีเมษในช่วงนี้ จะได้พบกับสิ่งใหม่ๆหลังจากที่ผ่านความโศกเศร้ามานาน ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ให้ระวังการพบเจอกับสิ่งลี้ลับหรือเรื่องเหนือธรรมชาติและหมั่นทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย หลังจากนั้นพอเข้าสู่เดือนที่3กลางดึกคืนหนึ่งเหมียวก็ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำด้วยอาการงัวเงียจนตนเองลื่นในห้องน้ำเพราะหน้ามืด โชคดีที่ไม่ได้ล้มฟาดอะไรเพราะพยุงตัวเอาไว้ได้ทัน แต่จู่ๆก็มีอาการปวดท้องมากจึงรีบโทรหาหมิว ผู้ซึ่งเป็นน้องสาวก็รีบขับรถมาในทันทีหมิวรีบไปส่งพี่ที่โรงพยาบาลเธอถามพี่สาวตลอดทางว่าเป็นอะไรมากไหม และกลัวว่าจะแท้งแต่ก็ไม่กล้าพูด เมื่อไปถึงโรงพยาบาลซึ่งก็เป็นเวลา 2:00 กว่าแล้ว และก่อนหน้านั้นไม่กี่นาทีก็มีคนไข้อุบัติเหตุฉุกเฉินเข้ามาก่อนแล้ว เจ้าหน้าที่จึงรีบไปช่วยกันทางนั้นก่อน สองพี่น้องมองรอยเลือดที่พื้น ของคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุยาวไหลเป็นทางดูแล้วก็รู้สึกใจไม่ดี พอผ่านไปสัก10 นาที ประตูห้องด้านหน้าที่ทั้งสองนั่งรออยู่ก็เปิดออก มีคุณหมอผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาแล้วก็เรียกเหมียวให้เข้าไปตรวจด้านใน เหมียวมองดูคุณหมอคนนี้ที่อายุน่าจะพอๆกับเธอ แต่ก็มีหน้าตาที่สละสวยกว่า เครื่องสำอางที่ถูกจัดแต่งบางๆบอกให้รู้ว่าเจ้าของใบหน้าหน้าตาดีอยู่แล้ว คุณหมอพูดคุยเบื้องต้นกับเธอไม่นาน จากนั้นก็จับที่ท้องของเหมียว ครู่เดียวก็บอกว่าเด็กปลอดภัยดีไม่ต้องคิดกังวลในเรื่องนั้น และบอกให้ระวังอาการหน้ามืดอย่าลุกไวอย่าเงยหน้านานๆก่อนจะหยิบซองเอกสารให้1 ชุด บอกว่าให้กลับไปอ่านที่บ้าน และบอกว่าวันนี้ไม่ต้องจ่ายค่ารักษาเพราะไม่มีอะไรมากก็กลับบ้านได้เลย เหมียวจึงกล่าวขอบคุณ โดยก่อนจะออกมาได้หันกลับไปถามคุณหมอ ว่าตอนคลอดลูกจะเจ็บไหม หมอทำหน้านิ่งเหมือนไม่รู้คำตอบ ก่อนจะสารภาพออกมาจริงๆว่าเธอเองก็ไม่รู้คำตอบเหมือนกันเพราะยังไม่เคยได้คลอดลูก แต่การได้เป็นแม่คนต่อให้ต้องเจ็บแค่ไหนเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ เพราะมีอีกหนึ่งชีวิตที่รอให้เรามาช่วยให้เขาออกมาลืมตาดูโลก ในคืนนั้นเมื่อเหมียวกลับไปถึงบ้านจึงหยิบซองเอกสารนั้นขึ้นมาดู ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ก็พบว่าด้านในนั้นเป็นเอกสารหลายหน้า จำพวกการดูแลตนเองทั่วไปสำหรับผู้ตั้งครรภ์ตั้งแต่ช่วงแรกจนคลอดลูกที่จะเน้นให้ดูแลสุขภาพของแม่และเด็ก แต่ในส่วนท้ายๆก็มีกฎแปลกๆรวมอยู่ด้วย ในนั้นเขียนเอาไว้ว่า กฎพิเศษในการดูแลตนเองและลูกสำหรับผู้ตั้งครรภ์ กฎข้อที่ 1 ระหว่างตั้งครรภ์เป็นช่วงที่ร่างกายและจิตใจจะอยู่ตรงกลางระหว่างคนเป็นและคนตาย อาจจะมีสัมผัสพิเศษเกิดขึ้นในช่วงนี้ เป็นต้นว่าได้ยินเสียงคนเรียกชื่อหรือเห็นอะไรที่หางตา ซึ่งถ้าหากได้ยินเสียงเรียกก็อย่าขานรับเป็นอันขาด หากเห็นอะไรผิดปกติก็ให้ทำเป็นไม่เห็นไปเสีย กฎข้อที่ 2 ในช่วงก่อน3 เดือนของอายุครรภ์ อาจจะมีวิญญาณเร่ร่อนหรือวิญญาณอื่นๆพยายามจะเข้ามาหา เนื่องจากวิญญาณเหล่านั้นพยายามจะมาแย่งกันเกิดในครรภ์ จึงอาจจะทำให้พบเห็นวิญญาณมากมาย โดยเฉพาะในเวลานอน แนะนำให้เปิดไฟในห้องนอนไว้บางส่วน อย่าให้มืดหมดทั้งห้อง กฎข้อที่ 3 ถ้าขณะที่นั่งรถเดินทางหรือสัญจรไปไหนก็ตามแล้วพบเห็นผู้คนยืนอยู่หรือทำท่าทางแปลกๆผิดวิสัย ขอให้พึงระลึกไว้เสมอว่านั่นอาจจะเป็นวิญญาณก็ได้ ไม่เว้นแม้แต่ในตอนกลางวัน ดังนั้นอย่าทักหรืออย่าให้พวกเขารู้ว่าคุณเห็นเพราะพวกเขาอาจจะตามกลับมาด้วย กฎข้อที่ 4 ในช่วงตั้งครรภ์ห้ามผู้เป็นแม่ไปรับขันหรือรับองค์ร่างทรงใดๆมาประทับร่างโดยเด็ดขาด กฎข้อที่ 5 ในช่วงหลังเดือนที่ 4 เชื่อกันว่าร่างกายและจิตใจของเด็กทารกสมบูรณ์เป็นรูปเป็นร่างแล้วช่วงนี้ให้ระวังอุบัติเหตุเพราะเจ้ากรรมนายเวรของทั้งแม่และเด็กอาจจะมาเล่นงานในช่วงเดือนนี้ นั่นหมายถึงว่ามีความเสี่ยงมากขึ้นถึง2 เท่า กฎข้อที่ 6 ห้ามซื้อของใช้เด็กอ่อนเตรียมไว้โบราณถือว่าเป็นลางและจะทำให้มีวิญญาณอื่นอิจฉาที่พวกเขาไม่ได้มาเกิด อาจจะมาเล่นงานแม่หรือลูกในท้องได้ แต่ถ้าเลย7 เดือนไปแล้วก็สามารถทยอยซื้อได้ตามปกติ กฎข้อที่ 7 ห้ามด่าหรือสาปแช่งใครเป็นอันขาด เพราะผลของคำสาปนั้นอาจจะย้อนกลับมาหาลูกในท้อง กฎข้อที่ 8 หากทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีทั้งแม่และลูกปลอดภัยแข็งแรง แต่อาจจะมีปัญหาจากการฝันเห็นผีบ่อยครั้งก็ถือเป็นเรื่องปกติ เชื่อกันว่าเด็กมีบุญมากและผีเหล่านั้นก็อยากจะมาขอส่วนบุญ แนะนำให้ทำบุญตักบาตรให้พวกเขา กฎข้อที่ 9 ห้ามนำตุ๊กตาใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเข้ามาในบ้านหลังการตั้งครรภ์แล้วเพราะอาจจะมีวิญญาณเข้ามาสิงในตุ๊กตา ซึ่งตุ๊กตาเป็นสื่อกลางที่วิญญาณเข้าไปสิงสู่ได้ง่ายกว่ามนุษย์ แม้ว่าพวกมันจะชอบสิงในตัวของมนุษย์มากกว่าก็ตาม กฎข้อที่ 10 ขณะตั้งครรภ์ให้งดการไปงานศพโดยเด็ดขาด อ่านจบทั้งหมดนี้ก็รู้สึกไม่สบายใจ ที่ทำไมหมอให้กฎอะไรแบบนี้กับคนไข้ แต่ด้วยความง่วงก็จึงผล็อยหลับไป รุ่งเช้าหมิวก็บอกว่าคืนนี้อาจจะต้องทำงานดึก ถ้ามีอะไรให้โทรหาได้และพยายามพกโทรศัพท์ไว้กับตัวด้วยโทรหาจะได้ทันรับ เหมียวก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงและไล่ให้น้องรีบไปทำงาน ส่วนตนเองนั้นก็ทำโน่นทำนี่ไปจนบ่ายก็รู้สึกง่วงเลยกะว่าจะเงียบสักพัก แต่ก็ดันหลับยาวตื่นมาอีกทีก็มืดค่ำเสร็จแล้ว รู้สึกหิวเป็นอย่างมาก จึงว่าจะขับรถออกไปหาอะไรกิน โดยไม่ลืมที่จะโทรบอกน้องสาว ซึ่งหมิวเองตอนนี้ก็ยังเคลียร์งานกันอยู่ ที่ออฟฟิศของน้องสาวผู้คนยังส่งเสียงกันโหวกเวก และบอกว่าตนเองคงกลับดึกจริงๆแต่ถ้าเลิกงานแล้วจะรีบกลับไปอยู่เป็นเพื่อน เหมียวอยากกินราดหน้าจึงขับรถไปที่ร้านประจำ ผู้คนที่ร้านไม่ค่อยเยอะ เลยกะว่าจะซื้อกลับไปเผื่อน้องด้วย ถ้ากลับมาดึกๆแล้วหิวจะได้อุ่นกิน พอได้อาหารแล้วก็เดินกลับไปขึ้นรถ กะว่าจะกลับบ้านเลยไม่ได้แวะไปไหน แต่ระหว่างที่กำลังจะถอยรถกล้องมองหลังก็เห็นว่ามีใครคนหนึ่งยืนขวางอยู่ ลักษณะคล้ายๆผู้ชายคนหนึ่ง อยู่ในชุดซอมซ่อขาดรุ่ยและทั้งๆที่รถติดเครื่องอยู่แบบนี้ทำไมคนคนนั้นจึงไม่ถอยไป เธอจึงลดกระจกลงเล็กน้อยและตะโกนบอกว่ากำลังจะถอยรถ ช่วยหลบหน่อยได้ไหม แต่เจ้าตัวก็ไม่ยอมขยับไปไหนเลย ด้วยสัญชาตญาณเหมียวจึงเช็คดูอีกครั้งว่าประตูรถล็อกดีหรือไม่ แล้วก็กดแตรให้เขาได้ยิน ซึ่งต่อให้เป็นคนหูหนวกก็ต้องเห็นไฟท้ายรถอยู่ดี เหมียวจึงคิดว่านี่ไม่น่าจะปกติจึงพยายามจะกดแตรไล่อีกครั้ง ซึ่งดูเหมือนว่าจะได้ผลเพราะใครคนนั้นค่อยๆเดินออกไปช้าๆเหมือนจะรู้ตัวแล้วว่าขวางรถอยู่ ซึ่งเมื่อรถถอยออกมาเหมียวก็มองดูให้แน่ใจ ว่าใครคนนั้นมีลักษณะยังไง แต่ปรากฏว่าว่างเปล่าทั้งที่ข้างๆรถของเหมียวในฝั่งที่เขาเดินไป ก็มีรถเก๋งจอดอยู่อีกคันเดียวเท่านั้น หรือบางทีเขาอาจจะขึ้นรถคันนั้นไปแล้ว แต่การแต่งตัวก็ดูมอมแมมมากเธอจึงเก็บความสงสัยนี้เอาไว้และรีบขับรถออกมาจากลานจอดรถ ระหว่างขับรถกลับบ้านในหัวก็คิดถึงเรื่องนี้มาตลอด จนเมื่อกำลังจะลอดสะพานก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บนราวสะพานและทำท่าว่าจะกระโดดลงมา เหมียวช็อกทำอะไรไม่ถูกแล้วผู้หญิงคนนั้นก็กระโดดลงมาจริงๆ จะเบรกก็ไม่ทันแล้ว ในจังหวะที่กำลังจะตกกระแทกกับหน้ารถ จู่ๆร่างของผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆหายวับไปกับอากาศ หญิงสาวท้องอ่อนถึงกับกรีดลั่นรถสติแทบจะหลุดจนรถเสียหลัก โชคดีที่ประคองรถเข้าข้างทางได้ทัน เนื้อตัวในตอนนี้ขนลุกไปทั้งตัวทั้งหัวเกิดมาก็เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ หันไปดูด้านหลังก็พบแต่ถนนมืดๆไร้รถสัญจร เธอหายใจแรงพยายามสูดลมเข้าไปเลี้ยงสมอง จนเมื่อตั้งสติได้ก็ค่อยๆออกรถไปจากตรงนี้ เมื่อกลับมาถึงคอนโดก็พบว่ามีรถพยาบาลและผู้คนจำนวนมากกำลังมุงดูเหตุการณ์อะไรบางอย่างอยู่ เหมียวจึงถามรปภ.ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ได้ความว่ามีนักศึกษาสาวคนหนึ่งกระโดดลงมาจากชั้น7ซึ่งเป็นชั้นเดียวกับที่เหมียวอยู่ เหมียวได้ยินไทยมุงคุยกันว่า มีตัวอะไรก็ไม่รู้เล็กๆเป็นศพนอนตายอยู่แถวพุ่มหญ้ารปภ.จึงบอกให้เลี่ยงการไปจอดรถแถวลานจอดรถซีจะดีกว่าเพราะรอยเลือดและเศษอวัยวะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งทำความสะอาดกันอยู่ เหมียวมองจากมุมนี้ก็เห็นเจ้าหน้าที่กำลังแบกเปล ที่มีผ้าคลุมสีขาวห่มศพเอาไว้ หนึ่งในกลุ่มไทยมุมนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่ง มีลักษณะที่แปลกไปกว่าทุกคน ระหว่างขึ้นลิฟต์เหมียวก็รีบโทรบอกน้องสาวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และถ้าตอนกลับมาก็ให้เลี่ยงการใช้ลานจอดรถซี เหมียวก็รับปากว่าเข้าใจแล้วยังไงถ้าเสร็จงานจะรีบกลับไปหา คืนนั้นหลังจากอาบน้ำทำธุระส่วนตัวเสร็จเหมียวก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด จนรู้สึกง่วงและกะว่าจะงีบสักพัก มองนาฬิกาก็เกือบเที่ยงคืนแล้วแต่หมิวก็ยังไม่กลับมา ซึ่งสักพักก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น จึงสงสัยว่าใครกันมาเคาะกันยามดึกดื่น เพราะหมิวเองก็รู้รหัสประตูเข้าห้องและยังมีการ์ดปลดล็อกอัตโนมัติอีกด้วย คิดได้ดังนั้นเหมียวจึงค่อยๆลุกขึ้น เดินไปดูที่ตาแมวหน้าห้อง เมื่อไปส่องดูก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังเคาะประตูอยู่ห้องฝั่งตรงข้ามเยื้องจากห้องของเหมียวไปอีกห้องหนึ่ง จากนั้นก็เอามือดันไปที่จับประตูขึ้นลงรัวๆเหมือนพยายามจะเข้าไปในห้องให้ได้ และเหมือนจะได้ยินเธอพูดอะไรสักอย่างแต่ฟังก็ไม่ได้สับดีนัก เมื่อเปิดไม่ออกเธอก็กระโดดไวๆมายังห้องตรงข้ามของห้องของเหมียว ซึ่งเหมียวรู้ได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คน ที่ขาของเธอข้างหนึ่งมันหมุนกลับด้าน และมีรอยเลือดไหลลงมาจากกระโปรง ถ้าเป็นแบบนี้เธออาจจะมาเคาะประตูห้องของเหมียวเองเช่นกัน ด้วยความรู้สึกกลัวและหัวใจที่เต้นรัวราวกับจะระเบิดออกมาให้ได้ เหมียวค่อยๆเอื้อมมือของตนเองไปใส่สลักกลอนให้เข้าที่ ขณะที่ตาก็ยังมองผู้หญิงปริศนาที่กำลังใช้มือเขย่าที่จับประตูอยู่อย่างนั้น แล้วก็พูดออกมาแต่ซ้ำๆว่าเอาออก ไม่รู้ว่าหมายถึงกลอนประตูหรืออย่างไร เสียงเบาๆของการใส่กลอนประตูของเหมียวกลับสร้างความวายป่วงได้มหาศาลในเวลานี้ เนื่องจากผู้หญิงคนนั้นจู่ๆก็หยุดเคลื่อนไหวในทันทีที่ได้ยินเสียง จากนั้นก็หันหน้ามามองทางห้องของเหมียว เสียงกระดูกลั่นกรอบแกรบฟังแล้วน่ากลัว ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวผิดรูป เหมียวรีบถอยตัวออกมาให้ห่างจากประตูห้องในทันที แต่ในครั้งนี้ก็ได้ยินเสียงชัดเจนที่พูดขึ้นว่า เอาออกต้องเอาออกไปจากท้อง แล้วเสียงของคนเขย่ากลอนประตูและการทุบประตูอย่างบ้าคลั่งก็ดังขึ้น เหมียวแทบเสียสติร้องลั่น หวาดกลัวว่าประตูจะเปิดออกมา แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อกลอนประตูที่เพิ่งใส่ไว้ดูเหมือนมันจะค่อยๆเลื่อนออกมา ดวงตาของเหมียวเบิกโพลงด้วยความกลัว จากนั้นก็มีเสียงของลูกบิดดิจิตอลที่กำลังคลายตัวออก เหมือนมีคนกำลังปลดรหัสจากฝั่งตรงข้าม แล้วประตูก็ค่อยๆแง้มออกทีละนิด ส่งเสียงเอียดอาร์ตให้ใจหายทุกวินาที จนเหมียวเองต้องหลับตาปีส่งเสียงกรีด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเสียงของเหมียวที่กำลังถามด้วยความตกใจ ว่าเหมียวไปนั่งทำอะไรตรงนั้นแล้วหกล้มใช่หรือไม่ โชคดีที่นี่คือน้องสาวของเธอจริงๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ก็คงเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ฆ่าตัวตายแน่ๆ แล้วทำไมถึงมาปรากฏตัวให้เหมียวเห็น นับตั้งแต่วันนั้นเหมียวก็เริ่มรู้แล้วว่าตนเองกำลังเจอกับอะไร และกฎที่เธอได้อ่านก็เป็นสิ่งที่ควรจะระวังเป็นอย่างยิ่ง จนกระทั่งมาถึงกำหนดวันที่นัดหมอ เหมียวก็อยากจะไปเจอคุณหมอผู้หญิงคนนั้นเป็นอย่างมาก และจะขอบคุณที่เธอเตือนให้ระวังในกฎต่างๆ แต่กลายเป็นว่าต้องผิดหวังเพราะวันนี้นัดเช้าตามปกติ และได้เจอกับคุณหมอโยสุดหล่อแทน ในระหว่างการตรวจ เหมียวก็มองไปที่โต๊ะของคุณหมอโย แล้วก็เห็นว่าที่โน้ตบุ๊กมีรูปของคุณหมอโยกับคุณหมอผู้หญิงคนสวยคนนั้นถ่ายคู่กัน ถูกตั้งเอาไว้เป็นวอลเปเปอร์ เหมียวจึงถามคุณหมอไป ว่าเป็นแฟนกับคุณหมอผู้หญิงคนนี้หรือ คุณหมอโยมองไปที่โน้ตบุ๊กของตนเองแล้วก็ตอบว่า คุณหมอคนนั้นชื่อเกษราเป็นภรรยาของเขาเอง เหมียวดีใจมากจึงรีบถามว่าคุณหมอเกษราจะเข้าเวรกี่โมง เธอต้องการที่จะพบเป็นการส่วนตัว หมอโยแปลกใจกับคำถามนี้ และถามว่าเธอเป็นคนไข้ของคุณหมอเกตหรือ ก่อนจะบอกอีกว่าหมอเกตเสียชีวิตไปแล้วจากอุบัติเหตุเมื่อเกือบปีก่อน และตอนนั้นเธอเองก็ตั้งครรภ์ของทั้งคู่ได้6 เดือนแล้ว หมอโยพูดขึ้นด้วยสีหน้าเรียบนิ่งแต่ก็รู้ว่าแฝงไปด้วยความเศร้า ทำให้เหมียวเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อไปเหมือนกัน และทั้งหมดนี้ก็คือประสบการณ์ที่เหมียวได้เคยพบเจอในช่วงตั้งครรภ์ แล้วสำหรับท่านผู้ฟังล่ะครับเคยเจอเรื่องราวหรือได้ฟังอะไรที่เกี่ยวกับคนท้องและเจอผีบ้างไหม ยังไงก็แวะมาบอกกันหน่อยนะครับ